เอ้ยเอ้ยมันมีตัวหนึ่ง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 ทุกคนไอ้เชี่ยผมว่าน่าจะแตกตอนนี้แหละโอ้โหเหลือเป็น100M เลยอะไม่น่าทันว่ะแม่งมีตัวหลุดอะทุกคนเชี่ยจบเลยปะเนี่ยจบเลยปะเนี่ยโอ้ยอย่าจบเลยอย่าจบเลยขอรอดไปก่อนขอรอดไปอีกสักหน่อยนึงขอมีชีวิตรอดไปอีกสักหน่อยนึงเถอะเพื่อนรีบ buff รีบ buff รีบ buff จะได้กด eren ฮะกดไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการแสดงสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคายมากมาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปจำ เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดี ขอบคุณครับ
โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับการฟาร์ม damage อีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาแก้มือจาก EP ที่แล้วนะครับผมที่เราเคยทำ eren ฟาร์ม damage กันนะครับผมซึ่งคราวที่แล้วเราลืมใช้เออร์วินนะครับในครั้งนี้เราเอาเออร์วินมาใส่แล้วครับผม แล้วก็ผมจะเท่าที่ผมลองมานะครับ ตัวแอร์มันหลุดรอดไปได้นะครับผมในครั้งนี้ผมจึงเอาตัวตีแอร์ไปใส่เพิ่มนะครับผมก็จะใช้เป็นเกโทแล้วกันนะครับผม ไหนวะ โอเคเราใส่เกโทเข้าไปฮะ ใส่ไปแล้วปั๊บ ผมก็จะเอา orb ใส่ให้เกโทนิดนึงนะครับผมก็จะเป็น orb ตัวนี้แล้วกัน นี่เลย อ่ะ ตอนนี้เซตนี้เราพร้อมแล้วนะครับก็จะมี eren ใส่ orb ระยะนะครับผมแล้วก็ซิกเอามาให้ eren มัน เรียกไททันออกมาได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับซอเซอร์อีวิลหรือเกโทนะครับผม อิจิโกะเออร์วินสปีดวาสกอนนะครับ มาถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม มาเมื่อเราเข้ามาถึงนะครับ เช่นเคยครับสิ่งแรกที่เราจะทำคือการวาง Speed Wagon นะครับ ปั๊บแล้วก็ฟาร์มไป ก็เดี๋ยวผมจะตัดช่วงฟาร์มอะไรทิ้งไปเลยนะครับผมเพราะว่าก็มันก็เหมือนกันใน EP ที่แล้วนั่นแหละครับเดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีนึงก็คือตอนวางเจ้า eren เลยนะครับผมโอเคในตอนนี้ผมก็วางตัวใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมี eren 8ตัวนะครับเรียงกันแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เกตโทผมวางไว้4ตัวก่อนนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะอัพตันกี่ตัวนะครับแต่ตอนนี้ผมอัพตันไปก่อนแล้วตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้ตีแอร์นะครับผมแล้วก็ตั้งให้มันตีแอร์ก็วางเออร์วินตามสไตล์ของผมเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มมาไล่วางอิจิโกะแล้วนะครับผม ก็เริ่มเลยเดี๋ยวเราขายตัวนี้ทิ้งไปปั๊บ ทำเหมือนเดิมฮะผมก็ไม่เคยมีสูตรตายตัวฮะสูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้นะ ก็เซตตีตัวแรกตัวหลังอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผม4ตัว standard ของเราเสร็จแล้ว ต่อไป ก็เลือกจุดกันดีๆนะครับผมเพราะบางทีตัวมันชอบหลุดมาก็ โอเคเรียบร้อยสวยงามครับตอนนี้เราก็จะเริ่มอัพ eren กันเลยครับผม เอาให้ตันสักตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีก็ wave นู่นเลยนะฮะ60-70เลยนะครับผมซึ่งผมจะค่อยเริ่ม buff ตอนช่วง wave สัก65-70ประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนนั้นทีเดียวเลยนะฮะ ในระหว่างนี้ผมก็จะอัพตัวไปพลางๆนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ wave ที่61แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มมาไล่อัพเลยดองตังมานานจัด แล้วคือเกมมัน bug อะไรวะเนี่ย เอาเมาส์ชี้แล้วมันไม่มีนั่นขึ้นบนหัว ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราเริ่ม buff กันเลยนะครับผม โอเคในตอนนี้ก็70 wave แล้วนะครับผม ก็ผมได้เออร์วินตันทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับผมตัวที่7กับตัวที่8ผมจะยังไม่อัพนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัพเกรดโทอีกตัวหนึ่งก่อนเพราะว่า ผมกลัวตัวแอร์มันหลุดไปได้นะครับแล้วก็ใน wave 70นี้เดี๋ยวผม เริ่มเรียกไททันเลยครับ เวลาเราจะกด skill ของ eren นะครับผมให้เราทำการ buff ก่อนนะครับเพราะว่า damage จากเจ้าตัวนี้นะครับไททันกระดูกเนี่ยจากไททันกำแพงเนี่ย มันจะอิงจาก damage ตอนที่เรากด skill นะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าเรากด skill ตอนที่ไม่มี buff ผมบอกเลยว่าเบามากๆนะครับผม เมื่อเรากด skill ไปแล้วเนี่ย ตอนที่มี buff นะครับพอ buff เราหมดเนี่ย damage มันก็จะยังเท่ากับตอนที่เรา buff ไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้อง buff ก่อนแล้วค่อยกดนะครับกดไปแล้วแล้วค่อยมา buff นี่ก็คือไม่มีประโยชน์นะครับผมประโยชน์ก็มีแค่ให้ไทไอให้ eren มันตีได้แค่นั้นแหละครับ ไอ้ damage เจ้าตัวกระดูกจะไม่เพิ่มนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้อง buff ก่อนแล้วค่อยกด เวลาจะกดก็สังเกต buff บนหัวเอานะครับแต่เรารอ buff อีกรอบนึงก่อนแล้วเราค่อยกด เพื่อความชัวร์ ปั๊บ ปั๊บมา ไททันตัวที่2ครับ แล้วในระหว่างนี้เราก็รีบอัปเกรดโทผมไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ ขอให้ทันแล้วกัน ขอให้มันทันแล้วกันนะฮะขอให้ตัวแอร์ไม่รอดไปได้ เพราะว่าจริงๆผมไปลองเล่นเคยลองเล่นแล้วแหละตัวแอร์มันจะหลุดนะครับผมรอบนี้ผมก็เลยเอาเกตโทมาตีตัวแอร์ซะหน่อย ต้อง buff ด้วยนะฮะเพื่อให้เกตโทได้ตีได้แรงๆนะครับ ก็ ขาดตังค์อีก300,000นะเราจะได้ตีตัวแอร์เพิ่ม อ้าว ตัวแอร์หมดแล้วเหรอ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ รีบ buff เลยครับ buff buff กด eren ครับปั๊บ เอ้าตังไม่พอ up ว่ะคือกลัวอย่างเดียวเนี่ยกลัวตัวแอร์หลุด รอบนี้น่าจะไม่หลุดแหละ มั้งนะ เราได้ตีตัวแอร์2ตัวแล้วนะครับผมให้เลือกไปที่ นี่ไฟแอร์ แล้วก็ตัวนี้น่าจะ up ไม่ทันแล้ว ฉะนั้นเราขายไปเลยครับแตกก็แตกอ่ะ อย่างน้อยๆก็เป็นประสบการณ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย buff ห้ามลืมฮะ อ้าวเฮ้ย เหี้ยตัวไหนวะเนี่ย เริ่มหลุดมาไกลแล้วนะมันเริ่มมาไกลแล้วนะ ก็พอมันเริ่มมาถึงขั้นนี้ ผมก็จะทำการ ขายจิโกะตัวนี้นะครับ มาวางบริเวณนี้ ปั๊บครับผม จากนั้นกด eren ตัวที่4ฮะ โหตอนนี้ผมทำ damage ไป 29B แล้วนะ เอ้ยเอ้ย มันมีตัวหนึ่ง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  มันมีตัวหนึ่งทุกคน มันไอ้เชี่ย ผมว่าน่าจะแตกตอนนี้แหละโอ้โหเหลือเป็น 100M เลยอะ ไม่น่าทันว่ะ แม่งมีตัวหลุดอะทุกคนไอ้เชี่ย จบเลยปะเนี่ยจบเลยปะเนี่ย โอ้ยอย่าจบเลยอย่าจบเลยขอรอดขอรอด ขอรอดไปก่อนขอรอดไปอีกสักหน่อยนึง ขอมีชีวิตรอดไปอีกสักหน่อยนึงเถอะเพื่อน อีกหน่อยเดียวเอง นะ อย่าเพิ่งจบครับอย่าเพิ่งจบ ระหว่างนี้เรา รีบ buff รีบ buff รีบ buff จะได้กด eren ฮะ กดไป เอ้ยยังรอดอยู่ครับผม80 wave 35B แล้วนะครับในตอนนี้ สุดจัดประหลัดบอกนะ รอบที่แล้วเราไม่มี เออร์วินนะรอบนี้เราเลยเอาเออร์วินมานะครับผม แล้วก็ในตอนนี้นะครับ เราขายเกตโทเลยเพราะว่าตัวแอร์ไม่มีละ เรามาอัพ ตัวนี้แล้วกัน ฮะ จากนั้น buff ซะหน่อย จะถึง 40B ไหมจะถึง 40B ไหมจะถึง 40B ไหมไม่ถึง 40B นะครับผมได้ไปทั้งหมด 37B นะครับกับเซต eren บวกซิกเยสกนนะครับผม โอ้โห ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับการฟาร์ม damage แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ แนะนำว่า เซตนี้ควรเอาไปเล่นกับเพื่อนนะครับสำหรับเซตเจ้า eren นะครับ ลงโซโล่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะมันเปลืองช่องนะครับผม ลงโซโล่มันเปลืองช่องจริงๆนะใช้พวกมีฮอกนี่คือคุ้มกว่าเยอะนะครับ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเซต eren ซีกแล้วก็เกโทอีจิโกเออร์วินสปีดวากอนนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเซตนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ หากใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามคำถามหรืออยากจะมีอะไรแนะนำติชมก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน บ๊ายบาย